ซึ่งเราไม่มีอะไรทำครับ นั่งอยู่บ้านก็เหงาเหงา ก็เลยออกหาดูบรรยากาศชิวๆโอ้สาวๆมา อันนี้สิบแปดมงกุฎนะ โอ้ สาวๆมา
Mama told me there'd be days like this, but I'm pissed.
โอ้ฟ้า กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมตำรวจตั้มสายสูบวันนี้จะพาชมเมืองชมเมืองโคราชเวลา ประมาณสักทุ่มสองทุ่ม ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ซึ่งเราไม่มีอะไรทำครับนั่งอยู่บ้านก็เหงาเหงา ก็เลยออกหาดูบรรยากาศชิวๆผมไม่ได้ไปไหนหรอกผมมีธุระถ้าผมจะไปขับรถเล่นอย่างเงี้ยเมียผมด่าตายเลย
ไอ้หน้า
ผมคนรักเมียไม่กล้าทำให้เมียโกรธหรอก โอ้เสียงคาดแห้งไหม รถผมก็มีคาดแห้งเหมือนรถพี่เลนะ น่าจะเป็นเสียง โซ่ราวลิ้นหรือเปล่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ซึ่งรถคันนี้ก็โอ้อยู่ผมนานสามปีแล้วมั้ง ยังไม่ได้แบบ ไปเช็คโน่นเช็คนี่เลยมีแต่ขับอย่างเดียว ธรรมดาแล้วถ้าพี่เลได้ยินพี่เลก็จะบอกโอ้ยคนคนมันบ่มหักรถมีแต่ขับอย่างเดียวไม่เคยสนจงสนใจขับมาก็ไม่เคยล้างใช่
รถไม่ขี่พอรถพังก็ให้พี่เลไป service หน่อยพี่
จะเป็นสไตล์นั้นแหละถ้าพี่เลได้ยินนะ ปกตินี่ถ้าหากตกเย็นมาอย่างเงี้ยผมก็จะอาบน้ำกินข้าวอาบน้ำ สวดมนต์ <laughs> ไม่สวดมนต์อ่ะมันของพระ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็สวดมนต์แหละเว้นเด้ สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็นอนว่า คนดีดีว่ะ เนี่ยก็เพิ่งทุ่มครึ่งสองทุ่มเอง ทำไมมันเงียบขนาดนี้ หรือว่าเป็นเพราะ ยุคนี้ข้าวยากหมากแพงคนก็เลยไม่ค่อยเที่ยวกัน ราชภัฏราชภัฏ โอ้ ฮึบ ผู้บ่าวผู้สาวผ่านไปใส่แล้ว ผ่านไปเที่ยวบ่ ตาหักอยู่ตลาด บรรยากาศโคราชยามค่ำคืน คนก็ไม่ค่อยเยอะ เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนโอ้คนเยอะมาก ตอนที่ผมมา <coughs> อยู่ที่นี่ใหม่ๆตอนกลางคืนนี่ว้า คนจะซาช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง แต่ทุกวันนี้คนไม่ค่อยมีเลย เงียบเหงา อันที่จริงแล้ววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนโซ่สเตอร์ อยู่ร้านพี่เต็กตะกี้โทรหาพี่เต็กแล้ว พี่เต็กว่าเข้ามาเลยตั้มมีของ ตอนแรกทั้งวันตั้งวันอ่ะ ไม่เข้าไปทำนะแต่พอตกตอนกลางคืนแล้วผมก็หาเรื่องออกอย่างเดียวเลย ไม่ใช่อะไรหรอกตอนกลางวันนะมันร้อน สู้ขับตอนกลางคืนดีกว่า ว้าวกินซ่ากินซ่า ไม่เคยเข้าสักทีนะ เห็นแต่คนโน้นคนนี้เขาบอกว่าโอ้อ่าไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหลอดหรือเปล่าอยู่กินซ่าผมก็อยากจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนแต่ก็ อย่างว่าแหละ รักเมีย
อย่าบอกเมียเด้อ
รถผมตั้งแต่ซื้อมา จน จนปัจจุบันไม่อยู่ที่สี่หมื่นเอ็ด ยังไม่ได้เปลี่ยนโซ่สเตอร์เลยสักครั้งหนึ่ง จนแบบเหมือนกับมันจะขาดแล้วตอนเนี้ย ถึงถึงได้แบบ ไม่ใช่มีเวลาหรือมีโอกาสมาเปลี่ยนนะมีเงินถึงได้มีเงินมาเปลี่ยน เนี่ยอีกหน่อยยางก็จะหมดแล้ว ตาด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 มาแล้ว โซ่สเตอร์พี่โทรมาหาพี่เต็กตะกี้หน่อย พี่ แก้ว
เดี๋ยวเรามาดูสภาพ สภาพเอ่อ โซ่ไม่ได้เปลี่ยนมานานมากสี่หมื่นสี่หมื่นเอ็ดดูไอตัวรองตัวรองอันเนี้ยแตกออกหมดแล้วของผม เป็นไงล่ะ ใช้อย่างคุ้มเลย จากที่เราจะมาเปลี่ยนโซ่เฉยๆ ล้อยาง
ที่ใช้บริการแกตลอดเลยแปดสิบอัพไปดูว่าพอเปลี่ยนหรือยังถ้าแกบอกว่าพอเปลี่ยนแล้วเราก็เปลี่ยนถ้าแกบอกว่ายังไหวอยู่ก็ก็น่าจะเชื่อแก
ไปแล้ว สงสารเออไหนๆก็เปลี่ยนละ เปลี่ยนให้มันหมด เป็นไง เอาให้มันสด วันนี้ก็จะมีเปลี่ยนโซ่สเตอร์ เสร็จปั๊บก็เปลี่ยนยางด้วยครบเซตหมดไปกี่บาทแล้วทีเนี้ย ไอ้พวกนี้ก็ หลุดหาย ต้องไปเปลี่ยนใหม่ รถสมสวยมาก มีแต่ขับอย่างเดียวไม่เคยดูไม่เคยอะไรเลยผมโอ้ และแล้วโซ่ก็มา ซึ่งซึ่งผมเลือกสีน้ำเงิน แล้วมันก็จะเป็นยังไงไหมมันจะเป็นยังไงฮะ รถสีแดงโซ่สีน้ำเงิน โอ้ ไม่เป็นไรเอาสีนี้ก็ได้เพราะว่ามันเหลือสีนี้สีดำแล้วก็สีอะไรไม่รู้แต่ตัวนี้เป็นตัวเหมือนกับ ตัวดีสุดมั้ง เห็นพี่เต็กว่านะ พี่เลพี่เลฝากมาถาม
ว่า
โชค
เสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยครับผม
ใช่ นะ
เอาแต่ที่ยากๆมาให้ทำเลยครับผม
<laughs> พอดีแกบอกว่า ออกออกออกมาดูให้ด้วยนะ จากที่ถามพี่เต็กมาตะกี้ใช่ครับ อันของเดิมมันจะเป็นสี่สิบ สี่สิบสามฟันสี่สิบสามส่วนตัว อันนี้เป็นตัวแต่งสี่สิบหกฟันฟันเพิ่มมาสามฟันผมว่าเวลาผมออกตัวนี่ยกล้อแน่เลย ตอนนี้ก็ สี่ทุ่ม ยี่สิบหก ยังไม่เสร็จ มาตั้งแต่โอ้สองทุ่มหรือเปล่าน่าจะอีกนานครับ เพราะว่าเปลี่ยนยางด้วย พี่เลก็โทรมาบอกโยโทรมา บอกว่าให้รีบกลับ
ก็จะเสร็จเกือบเที่ยงคืน ขอตัวครับพี่เต็กขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ ไปกันเลยเรา หลังจากที่เปลี่ยนโซ่สเตอร์ เสร็จแล้ว เปลี่ยนยางด้วย <laughs> โดนยางด้วยที่สำคัญ เจ็บแสบ ไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้เพราะว่ายางผมอ่ะ มันหมดแล้วหมดจนเห็นโซ่ พอเปลี่ยนโซ่แล้วเวลาออกตัวไม่มีกึกกักกึกกักกึกกักเลย เงียบกริบ ล้อหลังก็เหมือนกับสูงขึ้นมาก ปกติเหยียบเต็มเท้าแต่ตอนตะเกีย ผมต้องเขย่ง ว้าวร้านเหล้าอันนี้ก็ร้านเหล้านะครับอันนี้โนบุบาร์โอ้คนขึ้นเยอะแท้ ปื๊ดโถ ร้านดอกไม้กาแฟ โอ้ สาวๆมาโหคนรักเมียไม่กล้าทำให้เมียโกรธหรอก โอ้ สาวๆมาอันนี้สิบแปดมงกุฎมา โอ้ สาวๆมาโหคนรักเมีย อันนี้แฮปปี้แลนด์แฮปปี้แลนด์ อันนี้คือร้านแฮปปี้แลนด์โอ้สาวๆมาโอ้โอ้สาวๆมา
โคตรได้ลมเลย
แซวไปงั้นแหละ อันที่จริงก็คิดถึงเมียอยู่ดี ไม่ใช่พากันนอนกันหมดแล้วนี้ พี่เลกับโยกับปอน ผมออกมาตั้งแต่ทุ่มทุ่มนิดๆสองทุ่มประมาณนะ เนี่ยเพิ่งเสร็จตอน ห้าทุ่มครึ่งเกือบเกือบเที่ยงคืนนะเออ ตะกี้พี่เต็กพี่เต็กบอกว่า อ่าตั้มรถไม่มี shifter ต้องเข้าแล้วแหละพี่เต็กก็เลยแนะนำ เหมือนกับ จะมีเรื่องให้เสียตังค์อีกละผม รถผมไม่มี shifter นะ เวลาเข้าเกียร์จะต้องกำคลัตช์ ทุกเกียร์เลยทั้งขึ้นทั้งลง สงสัยต้องโดน shifter แล้วแหละ ดูจากสถานการณ์แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์
God's eyes. Mama told me there'd be days like this, but I'm pissed. Rotten black cotton in God's eyes. In God's eyes. Rotten black.
ฮับ ฮับฮับฮับโอ้ยหลุมมา สวัสดีวัยรุ่นไปนอนได้แล้วเฮ้ย พานอนเด็กกิลีมาโส เสียตังค์แล้วสบายใจ โอ้โดนชุดใหญ่นะมันเนี่ย ทั้งยางเพราะว่า ยางผมมันก็หมด โซ่สเตอร์ผ้าเบรกด้วยที่สำคัญผ้าเบรกก็หมด